อย่างเงี้ยก็หนีมาตลอดก็เลยว่าก็พยายามให้เขาเหมือนไปเรียน ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะ
เพราะยอดเงินก็ไม่ได้เยอะหนูก็มองว่าของเขายอดเขาน้อยกว่าของหนูของหนู
อยู่ที่
มากกว่าเขาเยอะ
อาบน้ำมนต์เนี่ย
ก็เลยอยากให้
เดี๋ยวพาไปไหว้พระด้านหน้า นะครับด้านหน้าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระ นะครับ
นี่มีอะไรให้คุณแม่ไหมคะน้องมาเลย หลวงพ่อคุณพ่อ แม่กับพ่อพ่อแม่กับพ่อหนูมาหา พ่อ ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศท่านผู้ชมนะที่วัดท่าเสาเนี่ย มีพระองค์ใหญ่ๆนะ อยู่ นะครับ แล้วก็เป็นพลังงานที่สุดขลัง สุดดังแห่งปีเลยก็ว่าได้เพราะหลวงพ่อที่เนี่ย ท่าน เก่ง นะพูดภาษาชาวบ้านชื่อท่านก็ได้อยู่แล้วล่ะนะหลวงพ่อเก่ง นี่เห็นไหมเห็นด้านหลังเนี่ยนะเขาชีวรแล้วก็ เห็นพระตรงเนี้ย มีคนมาไหว้เยอะท่านผู้ชม เพราะที่นี่เขามีความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์มากมาย เห็นไหม ใบของพระครูเนี่ยหรือไม้ที่ตั้งใหญ่ๆมาก โอ้โหมาทั้งทีเนี่ยได้ของดีๆกลับไป เห็นไหมท่านผู้ชมสวยไหม โอ้โหสวยงามนะสาธุได้เลยท่านผู้ชมนี่เป็นเกจิอาจารย์ที่ ดังที่สุด นะครับในแห่งยุคนะต้นรัตนโกสินทร์ เลยใช่ไหมต้นนะหนึ่งก็คือนี่ หลวงปู่ทวด นะครับ ต้นรัตนโกสินทร์เลยนะ400 กว่าปีแล้วก็ตามไปหลวงปู่โตพรหมรังสี ตามไปอีกนะ หลวงพ่อเงินนะ หลวงปู่สุข นะครับ แต่ละองค์เนี่ยก็ถือว่ามีพุทธานุภาพที่แรงกล้า นะมีพลัง เขาบอกได้เลย เห็นไหมก็มีคนมาไหว้ตลอดเวลาท่านผู้ชม แล้วอย่างคนก็มาทำสมาธิทำจิตให้ว่างนะ เนี่ยมาถือศีลนะเขามาถือศีล การถือศีลแต่ละวัดเนี่ยถ้าถือศีลแล้วก็จะเข้มขังมีพลัง ครับท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศที่ผมอยู่วัดท่าเสานี่ท่านผู้ชมนะ มาไหว้พระนะครับท่านผู้ชมวัดท่าเสาเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่อายุอานามเนี่ยหลายร้อยปีบางคนไม่รู้จัก บางคนรู้จักนะครับที่นี่เขามีเกจิอาจารย์ที่โด่งดัง นะครับท่านผู้ชม หลายหลายองค์หลายท่านนะอดีตเจ้าวาดที่เนี่ยนะที่ดูแลวัดท่าเสาเนี่ยท่านผู้ชมนะเห็นไหมบรรยากาศวัดท่าเสาเนี่ยจะมีโบสถ์เก่าแก่อยู่แล้วก็พื้นที่เก่าแก่อยู่นะ ตอนนี้ท่านกำลังขยับขยายนะท่านผู้ชม แล้วก็ให้ไปชมบรรยากาศพร้อมกันตรงนี้เลยนี่ ถือ นะถือว่าเป็นสุดยอด สุดดังสุดปังแห่ง